ขอเสียงปรบมือด้วย มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีทั้งสอง
ครับสวัสดี
ครับ
ท่านเลย
ครับ
ไปเชียงใหม่ครับผม
เป็นยังไง ว้าว อากาศดีไหม
โอ้โหผมหนาวมากผมหนาวแบบ
หนาวมากเลยเหรอ
จะตายจริงๆแบบหนาวมากๆจริงๆหนาวเหมือนอยู่เกาหลีอ่ะเพราะผมขึ้นดอยไงใช่
อืม ว้าว อ๋อ บนดอยคือหนาวมากเลขตัวเดียวไหมคะ
ประมาณ8ครับ
โอ
ใช่
้ หนาวมาก ทางนี้ล่ะคะ มีแผนจะไปเที่ยวไหนหรือทำอะไรบ้าง
ล่าสุดไปกลับบ้านครับกลับบ้านปกติกลับบ้านอยู่แล้วเวลา
ค่ะ
เพราะบ้านอยู่น่านอยู่ภาคเหนืออากาศดีอยู่แล้ว
ค่ะ อากาศดีอยู่แล้วด้วย
ครับผม
แล้วก็เมืองสวยด้วย
ใช่ครับ
อืมโอ้โห
ที่น่านจะมีอะไรนะที่แบบมันเป็นแบบ ที่มันจะเป็นแบบตะ
ที่นั่งกินข้าวอ่ะขันโตก
เออใช่เออ
อ
ขันโตกขันโตก
ขันโตกเออขันโตกขันโตก
เป็นการรับประทานอาหารสไตล์เหนือใช่ไหมเป็นขันโตก
อ่าใช่ครับ
โอ้โหก็แสดงว่าที่นั่นก็คือมีที่เที่ยวเยอะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่คิดถึงแฟนคลับบ้างไหม
ขันโตก
คิดถึงมากนะครับพูดจริงๆคิดถึงมาก
คิดถึงครับ
อืม ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยเราเจอแฟนคลับบ่อยไหมคะ
ก็อุ๊ยทำไมเขาขำอ่ะพี่
<laughs>
ก็เจอเนี่ยเจอในฝันผมฝันถึงเขาทุกคืนเลย
ว้า
เออ คือแบบคิดว่าเรื่องจริงอ่ะมันฝันเหมือนจริงมากไง
ว ค่ะ ค่ะ
เออแบบไปจับมือกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย คุณฝันขนาดนั้นเลยนะ
ไฮทัชไงไฮทัชเออ
อ๋อไฮทัชอ๋อโอเคโอเค
เราได้ตังค์ไหมในฝันได้ตังค์วะ
ในฝัน ไม่จำไม่ได้ละจำไม่ได้
ไปเปย์เขาหรือเปล่าในฝันอะไปเปย์เขาหรือเปล่า
ไปเปย์เขาไม่ในฝัน
ก็
เลี้ยงอะไรหรือเปล่าเลี้ยงอะไร
เออคุณซื้อน้ำ
เปย์
แฟนคลับ
ซื้อนมให้เขาหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงเลี้ยงหมดนี้เลยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
อ๋อในฝันใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวใช่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
อย่าไปลืมจ่ายเขานะก๋วยเตี๋ยวอะค่าก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่หมายถึงว่าฝัน
เดี๋ยวนี้เหรออ๋อเคย
เออไม่เป็นฝัน จริงเหรอจำเรื่องได้ไหม
จริง จำได้ว่าเล่นอันเนี้ยรถไฟเหาะ
จริงเหรอ
จริงแล้วก็แบบพอมันร่วงพี่ตื่นเลย จริง
<laughs> มันตกใจใช่ไหม
ตกใจฮะ
ตกใจก็คือคุณฝันของเขาว่าไปเล่นรถไฟเหาะด้วยกันแล้วพอจังหวะที่แบบเหมือนทิ้งดิ่งลงมาแล้วคุณก็ตกใจตื่นอย่างนี้เหรอพอตื่นมาแล้วคุณหันไปมองคนข้างๆแม้ว่าแบบเฮ้ยเราอยู่ตรงไหนแล้ว
ร่วง ใช่เล่นรถไฟเหาะ ผมสะดุ้งใช่ครับใช่ ไม่ผมจับก่อนว่าเอ้ยของจริงหรือเปล่าวะ <laughs> แบบว่ากลัวไง
โอ้ สรุปก็คือฝัน
ฝันครับผม
โอ้โห
ฝัน
แต่คือตอนแรกกำลังเล่นกันสนุกสนานเลย
ใช่ครับ
อืมเสียดายไหมพอตื่นขึ้นมา
อยากไปนะจริงๆแบบผมกับปิงนี่ <laughs> ชอบเล่นมากเลยนะรถไฟเหาะเนี่ยคือแบบเวลาถ้าได้ไปใช่เวลาถ้าได้ไปนี่คือได้เล่นแน่นอนครับผม
อืมต้องพากันไปแล้วนะ อืมคุณปิงคุณต้องพาเขาไปเปรถไฟเหาะแล้วนะ
ได้ก็ เปย์
ใครไป
มีนเปย์ ไม่แต่
อ๋อคุณมีหน้าที่พาเขาไปเขามีหน้าที่เปย์
เราแบ่งกันเปย์
อ๋อ
เราต้องแบบแบ่งอันอ่ะ
แบ่งหน้าที่กัน
อันนี้แบ่งแล้วเหรอ
แบ่งก็เรื่องกินแบบปิงเปย์เรื่องค่ารถค่าน้ำมันมีนเปย์ทุกอย่าง
อ๋อสลับสลับกัน
เออ นี่มีคนใส่หัวด้วยแบบ
ไม่จริง
จริงไหมคะ เอาเหรอเอาเหรอปกติที่แฟนคลับเห็นอะใครเปย์ใครมากกว่ากัน
ไม่ เฮ้ยล่าสุดอ่ะเขา
ค่ะ
เลี้ยงผมเยอะนะเนี่ย
อุ้ย
จริง
นับนิ้วพอไหมนับนิ้วพอไหม
แล้ว
เปล่าไม่ได้แลกเงินไปไง ไม่ได้แลกเงิน
อ๋อ
โอ้มีนก็ไม่แลกเหอะ
ไป
เอาแล้วถ้าคุณไม่แลกเงินแล้วคุณทำยังไง
มีนแต่ไม่ แต่มีไอ้มันเป็นแบบแอปจ่ายเงินแบบว่า
อ๋อเป๋าตังเปนี่ใช่ไหมอ่าใช่
ใช่ ใช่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 เขาเปย์ผมไปประมาณแบบ น่าจะ1,000ได้ปะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ อ้าว ก็เยอะนะ1,000
1,000 นี่คือของกินอย่างเดียวนะ
อืม โอ้โห
ใช่
ที่รัก
อ่ะถามมาไปถามมาไป
กล้องเริ่ม
โอ้ยเป็นระบบ auto เลย
ระบบ auto ด้วยนะ
ข้างล่างด้วยข้างล่างด้วย
โอเคค่ะ
ชั้นสอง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 
อ๋อ นี่คือคุณถ่ายเป็นชั้นได้เหรอ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนี้เหรอ โอเคค่ะ
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
อ่าโอเค
ฝันดีนะฝันดีนะ
กลับไปดีนะครับ
บ๊ายบาย
เจอกันครับ
โอเค น่ารักมาก
บาย
ๆ เลยทีเดียวค่ะ โอ้โห แขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ ของเป๋าตังเปในวันนี้ คุณมีนและคุณปิงนั่นเองค่ะ แต่ว่า